หลาย ๆ อย่างในชีวิตของปุ๋ยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยนำหลักการคิดหรือหลักความคิดพวกเนี้ยมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยนะคะ เคยอยากที่จะเป็น speaker หรือว่าเป็นแบบคนที่แบบไปพูดบนเวทีเรื่องสุขภาพนะคะ เคยติดไว้ใน Vision Board และนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ ปุ๋ยเคยรูปร่างอ้วนกว่านี้เป็นสิบโลนะคะ แต่ปุ๋ยก็มีภาพใหม่ว่าปุ๋ยเนี่ยหุ่นดีแล้วแบบสวยแซ่บมากนะคะ ปุ๋ยก็สามารถได้รูปร่างแบบนั้นนะคะ ปุ๋ยก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งนะคะ ที่ทำงานแล้วก็มีความเครียดมากเนาะ ปุ๋ยก็มีภาพใหม่ว่าปุ๋ยเนี่ยแบบเหมือนแบบทำงานที่เป็นเจ้านายตัวเองมีอิสระ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ปุ๋ยรัก เป็นบล็อกเกอร์นะคะ เป็นวิทยากรทำแฟนเพจนะคะ รวมถึงนะคะ ปุ๋ยก็เคยมีความฝันว่าปุ๋ยเนี่ยอยากจะนะคะเชิญคลื่นเสียงบำบัดหรือ Crystal Singing Bowl นะคะ มีภาพนั้นในหัวแล้วนะคะ แล้วปุ๋ยก็ได้มีได้เป็นจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เฮลตี้สายชิลกับปุ๋ยค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนปุ๋ยจะพาทุกคนไปทำสิ่งที่เรียกว่า Vision Board นะคะ ก็คือสิ่งที่ปุ๋ยเนี่ยใช้กับชีวิตของปุ๋ยแล้วแบบชีวิตก็ดีแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใครที่แบบยังไม่รู้จักว่า Vision Board คืออะไรเนาะ เริ่มต้นปุ๋ยจะเล่าให้ฟังว่า Vision Board อะทุกคนมันคือการที่เราอะเห็นภาพวาดฝันสิ่งที่เราเนี่ยอยากได้อยากมีและอยากเป็นในอนาคตนะคะ มันก็คือ vision เนาะคือมุมมองของเรานะคะ แล้วก็บอร์ดก็คือการทำบอร์ดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะหยิบ vision board ปุ๋ยให้ดูทุกคนฟิง <laughs> นี่คือ vision board ของปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยยังติดไม่เสร็จนะ แต่ว่ามันคือประมาณแบบนี้นะทุกคน ซึ่งปุ๋ยเนี่ยได้ทำมาแบบปีสองปีแล้วนะคะ นี่เป็นของปีนี้นะคะอู้นะคะ ซึ่งใครศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของสมองเนาะ แล้วก็การทำงานของความคิดนะคะ รวมถึงเรื่องของ law of attraction หรือว่า กฎของแรงดึงดูดนะ ทุกคนก็อาจจะได้ยินเรื่องเหล่านี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะจำนวนมากนะคะ ใช้เทคนิคเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตนะ เพราะว่านะคะจริงๆแล้วความคิดของเรานะคะมีพลังมหาศาลใครเคยฟังแบบคลิปอื่นๆของปุ๋ยหรือว่าเคยอ่านในแฟนเพจของปุ๋ยนะคะ Healthy Chill นะ Healthy สายชิลเนี่ยก็อาจจะได้เห็นโพสต์เหล่านี้นะคะเพราะปุ๋ยเองเป็นคนศึกษา เรื่องสุขภาพเนาะแล้วก็ศึกษาเรื่องการทำงานของสมองนะคะ จิตใจนะคะ ที่จะพัฒนาทางร่างกายแล้วก็ความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คนประสบความสำเร็จนะคะ ใช้ก็คือว่าเขาจะระมัดระวังมากๆเลยกับความคิดนะคะ ถ้าเกิดเรานะคะคิดแบบไหนเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ยได้แบบ plant seed หรือว่าการที่เราเนี่ยค่อยๆปลูกเมล็ดพันธุ์นะคะของความคิดนั้นให้เกิดขึ้น เช่นถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนนะคะ เสียงที่เราพูดข้างในเนี่ยแหละนะจะทำให้เราเนี่ยนะเกิดแบบพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของชีวิตด้วยนะคะ การที่เรามี Vision Board เนี่ยเหมือนที่เรา มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยตั้งภาพที่เราอยากได้ในอนาคตเอาไว้นั่นเองค่ะหรือว่ามัน work มากๆเลย แล้วก็ชีวิตปุ๋ยเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้จากการใช้ Vision Board นะคะ ปุ๋ยมี great connection with the universe ก็คือว่ามี connection ที่ดีกับจักรวาลนั่นเอง เพราะปุ๋ยเชื่อว่าร่างกายเราข้างในอะนะคะ มีพลังงานและนะคะจักรวาลก็เป็นคลื่นความถี่ของพลังงานเหมือนกันนะคะ เราไปยังไงก็สามารถส่งไปถึงจักรวาล และจักรวาลก็สามารถส่งถึงเราได้นั่นเองนะคะ หลายๆอย่างในชีวิตของปุ๋ยที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยนำหลักการคิดหรือหลักความคิดพวกเนี้ยมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยนะคะ เคยอยากที่จะเป็น speaker หรือว่าเป็นแบบคนที่แบบไปพูดบนเวทีเรื่องสุขภาพนะคะ เคยติดไว้ใน Vision Board และนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ ปุ๋ยเคยรูปร่างอ้วนกว่านี้เป็นสิบโลนะคะ แต่ปุ๋ยก็มีภาพใหม่ว่าปุ๋ยเนี่ยหุ่นดีแล้วแบบสวยแซ่บมากนะคะ ปุ๋ยก็สามารถได้รูปร่างแบบนั้นนะคะ ปุ๋ยก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งนะคะ ที่ทำงานแล้วก็มีความเครียดมากเนาะ ปุ๋ยก็มีภาพใหม่ว่าปุ๋ยเนี่ยแบบเหมือนแบบทำงานที่เป็นเจ้านายตัวเองมีอิสระ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ปุ๋ยรัก เป็นบล็อกเกอร์นะคะ เป็นวิทยากรทำแฟนเพจนะคะ การสร้าง Vision Board ก็เลยแบบเฮ้ยดีมากนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมีเทคนิคนะคะ การทำ Vision Board เนี่ยมาฝากทุกคนกันนะคะ เริ่มต้นอย่างที่หนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งที่จะต้องมีนะคะ ที่เราจะแบบ live your dream life <laughs> ก็คือเหมือนคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมามีชีวิตเดียวเนาะถ้าเราได้มีชีวิตอย่างที่เราฝันนะมันจะมีความสุขแค่ไหนไปคิดแค่เนี้ยแล้วการที่เราคิดถึงสิ่งที่เราอยากมีอยากได้อะมันไม่ได้เสียอะไรเลยทุกคน คือเราไม่คิดน่ะมันก็เท่านั้น ถ้าเราคิดน่ะแล้วมันเกิดขึ้นมันยิ่งดีเข้าไปใหญ่ใช่ไหมคะปุ๋ยก็เลยเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะคะ อันแรกที่ทุกคนต้องมีก็คือสิ่งที่เรียกว่ากรรไกรนะคะ เตรียมกรรไกรของตัวเองนะคะ มีอุปกรณ์คือกรรไกรนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราเนี่ยจะทำ Vision Board ให้ทุกคนน่ะ make a list หรือว่าเขียนสิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากที่จะใส่ลงไปในบอร์ดนะคะ บอร์ดนะคะไม่ควรจะมีสองอัน ควรจะแบบมีแค่อันเดียวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วใส่ไปให้ครบนะคะ ก็พอแล้วนะคะ ถ้าเรามีหลายอันเนี่ยหมายความว่าชีวิตเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้ในชีวิตเดียวนะคะทำอันเดียวก็พอนะคะ เวลาที่เพื่อนๆทำ list เนี่ยสมมตินะคะว่าทำ list ว่าแบบอยากไปเที่ยวเที่ยว อยากไปเที่ยวนะคะ ก็ให้เขียนไปเลยว่าไม่ใช่เขียนว่า travel นะคะ ให้เขียนไปว่าประเทศอะไร ใส่ลงไปเลย เช่น อยากไปเที่ยวบราซิล ก็ให้เขียนว่าบราซิล เขียน detail แล้วก็ specific นะคะ ลงไปนะคะ อยากได้คอนโด อ่ะ ก็เขียนไปว่าคอนโดแบบไหน ต้องเขียนไปเลยว่าอยากได้คอนโดคือสองห้องนอนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อยากได้อะไรอีก อยากได้ income อยากได้รายได้ ก็เขียนไปเลยว่ารายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน คือเขียนตัวเลขนะคะ เขียนทุกอย่างที่เป็น in detail และ specific นะคะ อย่างเช่นนะคะ ปุ๋ยเขียนไปในปีนี้เนี่ยว่าปุ๋ยแบบอยากได้ YouTube หนึ่งแสน subscribers นะคะ ปุ๋ยก็ต้องเขียน อ่ะ เนี่ย หนึ่งแสน subscriber นะคะ ลงไปแล้วก็แบบเหมือน Photoshop ลงไปด้วยนะคะ ไอ้นี่คือโล่เงินของปุ๋ยนะคะ เนี่ยนะคะ Healthy Chill หนึ่งแสน subscribers นะคะ ก็คือเขียนแล้วก็หาภาพนะคะ แล้วก็ทำลงมาเพื่อที่จะแปะนะคะ ลงไปในบอร์ดของเรานะคะ ในช่องการงานของปุ๋ยเนี่ยนะคะ แล้วก็นะคะ ปุ๋ยแบบอยากทำอาชีพอะไรอีกนะคะ อยากแบบเนี่ยอยากแบบทำแบบ sound bath นะคะ ทำเครื่องเสียงบำบัดนะคะ ปุ๋ยก็ต้องใส่ลงไปในบอร์ดด้วยนะคะ หรือว่านะคะ ปุ๋ยอยากจะแบบว่าเป็นคนที่มี eyes of love นะคะ มีดวงตาของความรักและความเมตตามากขึ้นอย่างเงี้ย เราสามารถใส่ภาพพวกนี้ลงไปบอร์ดได้เลยนะคะ ปุ๋ยอยากที่จะฝึกนั่งสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีภาพการนั่งสมาธิลงมานะคะ ปุ๋ยยังคงรักอาชีพของปุ๋ยคือการเป็น speaker นะคะ แล้วก็การสอนหนังสืออยู่นะคะ เรื่องสุขภาพ ปุ๋ยก็ใส่ลงมานะคะ หรือว่ายังอยากได้รูปร่างแบบนี้นะคะ หุ่นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ลงมาในบอร์ดของเราได้เลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะมีกรรไกรนะคะ แล้วเราก็ make a list แล้วว่าชีวิตเราเนี่ยอยากได้อะไรนะคะ ถัดมาก็คือว่า Google นะคะ ถึงภาพภาพนั้นนะที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นนะคะ แล้วเราก็ให้ตัดออกมานะคะ ใช้กรรไกรตัดนะ แล้วก็ติดด้วยกระดาษกาวแบบนี้นะคะ ตัวกระดาษกาวเป็นเทปสองหน้านะคะ ก็จะทำให้แบบเราแบบไม่แบบ ถ้าใช้เทปใสมันจะไม่สวยทุกคนนะคะ ใช้กระดาษกาวนะ work ที่สุดนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยนะแบบเหมือนเอาภาพเนี่ยนะคะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ไปวางไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็ได้ที่เราเนี่ยจะมองเห็นบ่อยๆนะคะ ในการทำงานของสมองนะคะ ในเชิงแบบสุขภาพและวิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อสมองของเรานะคะเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆนะคะ เขาจะเริ่มสร้างทางเดินใหม่นะคะ เช่นแบบเห็นรูปร่างใหม่ สมองจะเริ่มแบบเหมือนจดจำรูปร่างใหม่นะคะ และเมื่อสมองเนี่ยเขาได้รับการจดจำที่มากพอนะคะ มันจะเข้าไปถึงในระดับที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกนะคะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาก็จะพยายามหาทางทุกอย่างนะคะ มองหาโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเหนี่ยวนำจนเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นสิ่งที่แบบเราทำไว้ในบอร์ดนะคะ แล้วสมองเราก็เชื่อว่าเราทำได้นะคะ แล้วโอกาสต่างๆที่มันเป็นของเรานะคะ มันก็จะเป็นของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการที่จะแบบ live your dream life นะคะทำชีวิตของเรา เทรนชีวิตของเราให้มีความสุขแล้วก็ความสำเร็จในทุกๆมิติค่ะ ปุ๋ยเชื่อนะว่าถ้าเราได้ตื่นมาทำงานที่เรารักทุกๆวันนะคะ เหมือนที่ปุ๋ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จากแบบวันที่ปุ๋ยก็แบบทำงานเช้าจดเย็น แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งที่เรารักแต่ไม่ทำสักทีอะนะคะ มาเป็นวันนี้ที่ปุ๋ยได้แบบทำงานที่ปุ๋ยรักไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook เองนะคะ หรือว่าไปเป็นวิทยากรสุขภาพหรือทำคอร์สสุขภาพต่างๆนะ ปุ๋ยเชื่อนะว่าถ้าเราได้ขับเคลื่อนวันของเราด้วยความรักนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่เราอยากจะมีนะคะ เราก็จะเต็มไปด้วยความสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำ Vision Board ง่ายๆนะคะ ทุกคนลองไปทำกัน แล้วก็ใครทำได้แบบไหนนะคะ หรือมีคำถามอะไรนะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แชร์กันจะได้แบบมีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นไปด้วยกันนะคะ มีความสุขทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ใครชอบกดไลค์ด้วยนะคะ Subscribe ปุ๋ยด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย